โอเค เข้าไปโหลดแอปตัวนี้มาเลยครับ
ตรวจทำไมติด ตรวจนะ
ตัวนี้นะครับ
ช่วยแม่นี่เฮ้ย
โหลดมาจาก Play Store เลยนะครับ โหลดเสร็จแล้วปั๊บ แล้วก็ หารูป นะครับ หารูป
เอ้า
นองยัวปะไดซิมหรือ เนียงน้องยัวปะไดปรัง
ก็ยัวปะได
มองกำลัง
เฮ้ยรูปผมอยู่ไหนวะ
นี่มอเธอ
ไอ้เท้าอาที
ยัวประไดยังนา เนียงเนียงอ้อยชับเฉลย ยัวเตเลยโนตามเจอ
นี่นะครับรูป ผมจะเอานารูโตะไปใส่โอเค
ไอ้บอกรับของเด้อ
บ่ทาเนียงมันจงยาจังกรอ มันกูเตนอเธออ้อยบองสลัง
เข้า Android นะครับ Data
ถ้าเคิงคลังจองจีมีกี่ใบโมเธอไอบา
แล้วก็เลือกหา SF อันนี้ประมาณไม่ใช่
ที่ข้างๆเด็กมีกี่ใบนี่โอ้ บอกรับข้างใคร
โตอยู่ปะไดซิมหรือเนียง
นี่ครับ SF2
ต้องยัวปะได
โตอยู่ปะไดปรัง
นี่ครับ เข้าตัวนี้เลย
มองกำลัง
เบ็ดเสร็จ
น้องมดเฮ
วางครับ
ย
อาจจะใครเอ้ยหมอติงเมียนเธอ
โอเคเราวางแล้วออก
มาสภาพล็อกมอ
เข้าแอปที่โหลดมา
มันเม
แอปตัวนี้นะครับ
นถ้าบองนี้ยอมเฉลย
เข้าไปเลย
เนียงเต้าเฮยไม่ลับโม
โอ้
ถ้าเนียงเต้าเฮ
เข้าเสร็จปุ๊บ
ย โมปีนากะเต้า
เข้า ไฟล์ของผมนะครับ
เต้า
อ่ะโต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 
Data Android
ให้ตำรวจกระเทยเจ๊งโอ้
SF นี่นะครับ SF2
พันดาบกันหมด
ปึ๊บ เห็นรูปนารูโตะอยู่นี่
เออเบื่อจริงๆหนีไปอยู่เขมรดีกว่า
ผมจะเปลี่ยนลายปืน Evil Go Evil ทองนะครับอยู่ไหนวะ ตัวนี้นะครับ คัดลอก ลบครับ แล้วก็เว้นวรรคไว้ที่หนึ่งแล้วก็รีเนมไปครับ ทำตามเลยนะครับ โอเค นี่ รูปนารูโตะเราก็คลิก รีเนม ลบชื่อครับ วางชื่อปืน รีเนมครับ โอเค แล้วเราก็ลองเข้าเกมดูครับ
ต้องปิดแผ่นฟ้าด้วยฝ่ามือ เพื่อให้อยู่ได้เพียงข้ามมือไป กับลมหายใจที่บ่มี ค่า เมื่อเจ้าบ่ลืมเขา อายสิถอยหลีกทางให้ดอกนาถึงเหนียวรั้งก็สิฮักได้แค่เงา หากอยู่กันไปแล้วฝืนทนอายกะทนบ่แม่นความที่หัวใจ ให้กับคนอื่นเขา
มาดูกันเลยครับ
บ่อยากเก็บกับความหวัง ที่มันห่างมันน้ำเน่า
นี่นะครับ เปลี่ยนลายแล้วนะครับผมี
จบเพ ยงชั่วคราวชั่ว
ปืนเป็นลายนารูโตะยิงได้เหมือนเดิมนะครับ แต่ว่า พอเวลายิงเสร็จอะไรเสร็จรูปมันจะขึ้นเป็นปืนทองเหมือนเดิมนะฮะเราจะเห็นเป็นปืนลายนี้เฉย
เมื่อ บ่ไหวทางใครทางมัน
หลอกตาตัวเองครับผม โอเคไม่แค่นี้นะครับทำเหมือนเดิมทุกอย่าง โอเคขอบคุณครับ
เท่านั้นกับสัญญาห่างห่าง